วันนี้ขอให้คนราศีมีนทุกท่านตั้งใจฟังให้ดีเพราะเนื้อหาที่กำลังจะเล่าต่อจากนี้เป็นสิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนและอาจทำให้คุณรู้สึกตะลึงจนพูดไม่ออกเพราะนี่คือช่วงเวลาที่ดวงชะตาของราศีมีนกำลังเข้าสู่จุดพลิกผันครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้งในรอบหลายปีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาแบบเบาๆแต่เป็นพลังที่เหมือนฟ้าดินเปิดประตูให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝันชีวิตที่เคยหนักเคยเหนื่อยเคยต้องดิ้นรนแทบทุกวันกำลังจะถูกพลังดวงดาวนำพาไปสู่เส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาส เงินทองความสำเร็จและโชคใหญ่มหาศาลที่หลายคนรอคอย โดยเฉพาะด้านโชคลาภการเงินและโอกาสถูกหวยรวยแบบตั้งตัวได้จริง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสดาวแห่งการให้พรและความมั่งคั่งกำลังขยับตัวส่งพลังมาสู่ราศีมีนอย่างเข้มข้นพลังงานนี้ทำให้คนราศีมีนเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่มองไม่เห็นเหมือนมีมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยผลักดันให้ก้าวไปสู่โชครางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเงิน100,000หรือแม้กระทั่งเงิน1 ล้านก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงในช่วงนี้และสิ่งที่พิเศษที่สุดคือพลังบุญเก่าที่คุณเคยทำเคยสร้างเคยสะสมไว้ตั้งแต่อดีต กำลังกลับมาตอบแทนในแบบที่คุณเองยังต้องอึ้งเพราะผลบุญที่เคยเผชิญปัญหาหนักๆกำลังกลับมาปลดล็อกชีวิตให้เบาขึ้นเปิดทางให้เงินทองไหลเข้ามามากขึ้นกว่าที่เคยเป็น ดังนั้นก่อนฟังคำทำนายอย่างละเอียดขอให้คุณตั้งสติเปิดใจและหายใจลึกๆเพื่อดึงพลังงานดีๆเข้ามาสู่ตัวเองเพราะทุกคำที่กำลังจะกล่าวต่อจากนี้อาจเป็นคำที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปแบบไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปและอย่าลืมว่าการฟังคลิปนี้จนจบไม่เพียงช่วยให้คุณเข้าใจชะตาชีวิตของตนเองมากขึ้น แต่ยังเป็นการเชื่อมพลังงานให้คุณรับคลื่นแห่งโชคลาภได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขอเชิญทุกท่านกดไลค์เพื่อเสริมพลังบวกกดแชร์เพื่อแบ่งบุญให้คนที่คุณรักกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคำทำนายสำคัญและกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคลิปที่ดีที่สุดสำหรับคุณต่อไปทุกอย่างที่คุณกดในวันนี้ล้วนเป็นพลังบุญที่จะย้อนกลับมาหาคุณในรูปแบบที่คาดไม่ถึง ด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเข้าสู่ช่วงดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่สิ่งแรกที่เด่นชัดในราศีมีนคือการได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเป็นพิเศษช่วงนี้คนราศีมีนเหมือนมีกรอบพลังงานที่มองไม่เห็นห่อหุ้มอยู่ตลอดเวลาเหมือนมีพลังของครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวรวมถึงองค์เทพที่คอยปกป้องดูแลอยู่ในทุกย่างก้าวทำให้เหตุการณ์ร้ายกลับกลายเป็นดีสิ่งที่ควรจะสะดุดกลับผ่านพ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์บางคนอาจสังเกตว่ามีสัญญาณแปลกๆในชีวิตเช่นเจอเลขเดิมซ้ำๆเจอสัตว์นำโชคหรือฝันถึงสถานที่หรือบุคคลที่ไม่คุ้นเคย ทั้งหมดนี้คือสัญญาณว่าโลกแห่งพลังงานกำลังส่งข้อความบางอย่างให้คุณรับรู้ ราศีมีนเป็นราศีที่มีความเชื่อมโยงกับสายน้ำจิตใต้สำนึกและพลังงานลี้ลับ ดังนั้นเมื่อพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางในช่วงนี้คุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองมีเซนส์แรงขึ้นคิดอะไรแม่นขึ้นหยิบจับอะไรก็เหมือนมีคนคอยช่วยดันให้ประสบความสำเร็จบางคนเพียงแค่ตั้งจิตอธิษฐานเบาๆก็สัมผัสได้ถึงการตอบรับที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินการงานความรักหรือโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังผลักดันให้ชีวิตคุณเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ช่วงนี้แนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับน้ำเช่นการถวายน้ำการบริจาคน้ำดื่มการไถ่ชีวิตสัตว์น้ำเพราะสิ่งเหล่านี้จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของราศีมีนทำให้พลังงานทางจิตใจนิ่งขึ้นสว่างขึ้นและดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาง่ายขึ้นอีกทั้งยังช่วยชำระพลังงานลบที่ติดอยู่ในชีวิตให้หลุดออกไปทำให้โชคลาภเปิดกว้างยิ่งกว่าเดิม คนราศีมีนบางท่านจะเริ่มรู้สึกได้เองว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางองค์เข้ามาใกล้เช่นฝันเห็นพระพุทธรูปองค์เทพหรือได้รับสัญญาณจากตัวเลขเวลาตรงกันหรือเสียงเรียกในจิตใจสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแต่เป็นการติดต่อจากมิติที่สูงขึ้นเพื่อให้คุณมั่นใจว่ากำลังเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง ด้านโชคลาภ สำหรับคนราศีมีนเรื่องโชคลาภในช่วงนี้โดดเด่นจนต้องบอกว่าน่าทึ่งเพราะดาวโชคลาภกำลังส่องแสงลงมาทับดวงชะตาแบบตรงแปะทำให้สิ่งที่คุณเสี่ยงหยิบเลือกหรือแม้แต่ตัดสินใจแบบไม่ตั้งใจกลับให้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อหลายคนอาจรู้สึกว่าช่วงนี้มีแรงดึงดูดแปลกๆเหมือนจะหยิบเลขไหนก็รู้สึกใช่เลือกอะไรก็รู้สึกตรงกับใจและเมื่อทำตามสัญชาตญาณก็กลับกลายเป็นโชคที่คาดไม่ถึง ช่วงนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเสี่ยงโชคแบบมีสติเช่นการซื้อสลากในจำนวนพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปแต่ซื้อในช่วงวันที่รู้สึกว่าจิตใจนิ่งหรือมีสัญญาณเช่นเลขที่เห็นบ่อยๆตัวเลขที่ฝันหรือบ้านเลขที่ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญในชีวิตซึ่งจะมีโอกาสทำให้ถูกรางวัลตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนหรือบางคนที่ดวงบุญเก่าส่งผลแรงอาจได้จับเงินหลักล้านแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนฟ้ามอบโอกาสให้เพื่อเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ ในช่วงพลังดาวนี้คนราศีมีนควรใช้ความสงบนำทางเพราะยิ่งจิตนิ่งเท่าไหร่โชคลาภจะยิ่งเข้าหาเร็วเท่านั้นแนะนำให้เจริญสมาธิเบาๆก่อนตัดสินใจเรื่องโชคหรือสวดมนต์เพื่อทำให้จิตใจบริสุทธิ์เมื่อจิตสะอาดโชคลาภจะยิ่งไหลเข้ามาง่ายขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ด้านการเงิน เรื่องการเงินของราศีมีนในช่วงดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่นี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พลังงานทางการเงินพุ่งแรงขึ้นแบบก้าวกระโดดหลังจากที่ผ่านมาหลายปีคุณอาจต้องจัดการค่าใช้จ่ายหนักๆทั้งของตัวเองและของคนรอบข้างรวมถึงการใช้เงินซ่อมแซมชีวิตในหลายด้านแต่ตั้งแต่นี้ไปพลังของดาวการเงินกำลังเปลี่ยนตำแหน่งเข้าสู่จุดที่มั่นคงขึ้นทำให้คุณมีโอกาสได้หายใจโล่งมากขึ้นมีเงินหมุนคล่องขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายทางและที่สำคัญคือมีโอกาสได้เงินที่มาจากความพยายามในอดีตกลับคืนมา คนราศีมีนบางคนจะได้เงินก้อนที่รอมานานเช่นเงินค้างจ่ายเงินจากงานพิเศษเงินที่เคยติดขัดและยังไม่ได้รับหรือแม้แต่เงินจากงานเก่าและโปรเจกต์ที่แทบจะยอมลืมไปแล้วก็อาจกลับมาจ่ายให้คุณในช่วงนี้นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มว่าจะมีคนเข้ามาเสนอเรื่องงานเสริมหรือนำโอกาสใหม่ๆด้านการเงินมาให้คุณตัดสินใจซึ่งจะเป็นโอกาสที่ทำให้รายได้ของคุณเพิ่มขึ้นแบบต่อเนื่อง อีกจุดหนึ่งที่เด่นชัดคือความสามารถในการบริหารเงินของคุณจะดีขึ้นคุณจะเริ่มจัดระบบค่าใช้จ่ายใหม่มีวินัยมากขึ้นในการเก็บเงินและมองเห็นช่องทางการใช้เงินที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงกว่าเดิมแม้จะยังไม่ใช่จังหวะที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้แต่เป็นจังหวะที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการวางแผนด้านการเงินอย่างจริงจังคุณจะมองเห็นอนาคตการเงินชัดขึ้นและรู้ว่าต้องทำอย่างไรให้เงินเติบโตมากกว่าเดิม ด้านความรัก ในด้านความรักคนราศีมีนกำลังอยู่ในช่วงที่หัวใจเริ่มฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้ามายาวนานคุณเป็นคนที่รักจริงทุ่มเทจริงและมักเจ็บเพราะความอ่อนไหวของตัวเองแต่ช่วงนี้พลังดาวแห่งความรักกำลังเข้ามาช่วยปรับสมดุลทำให้คุณมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นเข้าใจหัวใจของคนรอบข้างดีขึ้นและเริ่มเปิดรับความรักที่มั่นคงกว่าเดิมอย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ความรักอ่อนโยนขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นและสามารถพูดคุยเรื่องอนาคตได้อย่างจริงจังคู่ที่เคยทะเลาะกันหรือมีปัญหาคาใจจะมีโอกาสปรับความเข้าใจใหม่แบบลึกซึ้งกว่าเดิมเหมือนความรักผ่านการทดสอบมาแล้วและกำลังเติบโตอย่างมั่นคงบางคู่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการสร้างครอบครัวการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือการเริ่มต้นบทใหม่ที่ จริงจังขึ้น สำหรับคนโสดช่วงนี้เสน่ห์แรงขึ้นกว่าที่คิดใครที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีเจตนาดีและต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ใช่ความรักแบบผ่านไปมาคนบางคนอาจพบคู่จากการงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจนำพาให้คุณเจอใครบางคนในช่วงที่คุณไม่ได้ตั้งใจเลยก็ได้ความสัมพันธ์ที่เริ่มในช่วงนี้จะเป็นความรักที่โตไปพร้อมกันไม่ใช่รักแบบทำให้เหนื่อยหรือทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป ในภาพรวมความรักของราศีมีนกำลังค่อยๆกลับมาสว่างขึ้นหัวใจเริ่มมีแรงมีพลังและพร้อมสร้างความรักที่ดีอีกครั้งอย่างมั่นคงทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนดวงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณในช่วงนี้ สีมงคลของราศีมีน สีฟ้าอ่อนสีนี้ช่วยเปิดพลังจิตสำนึกความอ่อนโยนและการรับโชคลาภจากสายน้ำเสริมความสงบสติและการตัดสินใจให้แม่นยำยิ่งขึ้นเหมาะกับช่วงที่ต้องการเปิดทางโชคลาภแบบไม่คาดคิด สีน้ำเงินเข้มเสริมบารมีด้านการเงินการงานและความน่าเชื่อถือทำให้คำพูดมีน้ำหนักมีคนยื่นโอกาสให้ช่วยดึงดูดพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคใหญ่เข้ามาใกล้ตัวมากขึ้น สีม่วงอ่อนหนุนดวงโชคลาภและเสน่ห์แบบลึกซึ้งทำให้มีคนอยากช่วยเหลือสนับสนุนเหมาะกับการเสี่ยงโชคการเปิดดวงใหม่และการสวดอธิษฐานเชื่อมจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สีเขียวมินช่วยเรื่องเงินหมุนคล่องปัญหาการเงินคลี่คลายเร็วขึ้นเสริมโชคทางค้าขายธุรกิจและยังช่วยเรื่องสุขภาพใจให้ผ่อนคลายขึ้นด้วย สีที่ควรหลีกเลี่ยงของราศีมีน สีเทาหม่นทำให้พลังงานซึมเศร้าและความลังเลเพิ่มขึ้นส่งผลกับการงานและการตัดสินใจด้านการเงินทำให้โชคลาภไหลออกง่าย สีส้มสดสีนี้อาจทำให้พลังฟุ้งกระจายไม่เก็บทรัพย์เงินมาเร็วแต่ไหลออกง่ายไม่เหมาะกับช่วงที่ต้องการเก็บเงินหรือรอจังหวะความมั่งคั่ง สีเหลืองหม่นทำให้จิตใจอ่อนล้าขาดแรงบันดาลใจไม่เหมาะกับราศีมีนที่ต้องใช้พลังจิตและความคิดสร้างสรรค์ในการเรียกโชคลาภและการเงินให้ไหลเข้ามา เลขเด่นราศีมีน เลข 9 เลขนี้เป็นตัวแทนของการเติบโตการข้ามผ่านและการหลุดพ้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับราศีมีนที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตจากสิ่งที่หนักอึ้งไปสู่ความสว่าง เลข 3 เป็นอีกเลขที่สำคัญกับราศีมีนเลขนี้เกี่ยวกับแรงสนับสนุนผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือการได้รับโอกาสทางงานแบบไม่คาดคิดและยังช่วยเปิดดวงด้านโชคลาภอย่างเป็นธรรมชาติเลข 3 ยังเป็นตัวเลขที่เหมาะสำหรับการเลือกใช้ร่วมกับเลขเด่นอื่นๆ สำหรับราศีมีนหากต้องการเสริมดวงด้านตัวเลขให้แรงขึ้นควรนำเลข 9 เลข 5 และเลข 3 มาจับคู่เลือกใช้ในชีวิตประจำวันเช่นเลขชุด 95 59 93 39 53 35 หรือเลข 3 หลักที่มีตัวเลขเหล่านี้ผสมกันจะช่วยเปิดพลังโชคลาภให้แรงต่อเนื่องเป็นเหมือนการเชื่อมตัวเองเข้ากับกระแสเงินที่กำลังไหลเข้ามาในช่วงจังหวะดวงเปิดนี้และจะส่งผลให้การเงินและโชคลาภมาหาแบบต่อเนื่องอย่างน่าประหลาดใจค่ะ ชาวราศีมีนจึงมักมีจิตใจเมตตาอ่อนโยนใจดีมีสติปัญญาและชอบช่วยเหลือผู้อื่นมักมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการสูงและมักเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างแต่บางครั้งก็อาจจะอ่อนไหวคิดมากและลังเลตัดสินใจยากค่ะ มาดูคำทำนายแต่ละด้านกันเลยนะคะ 1. ด้านการเงิน ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ชาวราศีมีนในปีนี้มีแนวโน้มที่การเงินจะอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากมีโอกาสที่จะมีรายรับเข้ามาจากหลายช่องทางดาวการเงินของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างมั่นคงและมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภทางการเงินแบบไม่คาดฝันอีกด้วยค่ะคุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายไปกับการลงทุนเพื่ออนาคตหรือการซื้ออสังหาริมทรัพย์อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย ฟุ่มเฟือยและการให้ผู้อื่นหยิบยืมเงินเพราะอาจทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ค่ะควรมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและเก็บออมอย่างสม่ำเสมอเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว แนวทางจากหมอช้าง หมอช้างแนะนำว่าชาวราศีมีนควรเน้นเรื่องการบริหารจัดการเงินให้ดีในปีนี้ควรมีการจัดสรรงบประมาณในแต่ละเดือนอย่างชัดเจนและพยายามลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นหากมีรายรับพิเศษเข้ามาควรแบ่งส่วนหนึ่งไปลงทุนหรือเก็บออมไว้เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคตหากมีหนี้สินควรเร่งจัดการให้เรียบร้อยโดยเร็วที่สุดนอกจากนี้หมอช้างยังเตือนให้ระวังเรื่องการถูกหลอกหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ แนวทางจากหมอลักษณ์ หมอลักษณ์แนะนำว่าชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานเสริมหรือธุรกิจส่วนตัวควรใช้ความสามารถพิเศษหรือทักษะที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์เพื่อสร้างรายได้เสริมหากมีความคิดที่จะลงทุนควรเน้นการลงทุนระยะยาวเช่นการซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือหุ้นที่มีพื้นฐานดีและควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือการลงทุนที่เกินกำลังของตัวเองนอกจากนี้หมอลักษณ์ยังแนะนำให้ทำบุญทำทานบ่อยๆเพื่อเสริมดวงด้านการเงินให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สรุปด้านการเงินโดยรวมแล้วการเงินของชาวราศีมีนในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสที่จะมีรายรับเพิ่มขึ้นแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายและการลงทุนควรมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและเก็บออมอย่างสม่ำเสมอเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาวค่ะ 2. ด้านการงาน ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ชาวราศีมีนในปีนี้มีเกณฑ์ที่การงานจะโดดเด่นมีโอกาสก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานหากกำลังมองหางานใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้งานที่ดีและตรงกับความสามารถของคุณค่ะคุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถและศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่แต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ บังคับบัญชาควรใช้ความอดทนและความประนีประนอมในการแก้ไขปัญหานอกจากนี้ควรพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคปัจจุบัน แนวทางจากหมอช้าง หมอช้างแนะนำว่าชาวราศีมีนควรใช้ความสามารถและความถนัดของตัวเองให้เป็นประโยชน์ในการทำงานหากมีโอกาสได้แสดงผลงานหรือนำเสนอไอเดียควรทำให้เต็มที่เพื่อให้ผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานเห็นถึงศักยภาพของคุณนอกจากนี้หมอช้างยังแนะนำให้สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาเพื่อให้การทำงานราบรื่นและได้รับความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นหากมีปัญหาหรืออุปสรรคในการทำงานควรปรึกษาผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสมค่ะ แนวทางจากหมอลักษณ์ หมอลักษณ์แนะนำว่าชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโปรเจกต์ใหญ่ๆควรใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่มีอยู่ให้เต็มที่เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหากมีความคิดที่จะเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบและเตรียมความพร้อมให้ดีก่อนตัดสินใจนอกจากนี้หมอลักษณ์ยังแนะนำให้ทำบุญทำทานเกี่ยวกับการศึกษาหรือการสนับสนุนงานด้านสาธารณประโยชน์เพื่อเสริมดวงด้านการงานให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สรุปด้านการงานโดยรวมแล้วการงานของชาวราศีมีนในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสก้าวหน้าและได้รับความไว้วางใจแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งและพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ 3. ด้านโชคลาภ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ชาวราศีมีนในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝันมีโอกาสที่จะถูกรางวัลหรือได้รับเงินทองของมีค่าแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายไปกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปควรเสี่ยงโชคอย่างมีสติและไม่ควรทุ่มเงินไปกับการเสี่ยงโชคจนทำให้เกิดปัญหาทางการเงินนอกจากนี้โชคลาภของคุณอาจไม่ได้มาในรูปแบบของเงินทองเสมอไปแต่อาจมาในรูปแบบของโอกาสที่ดีในชีวิตเช่นการได้งานที่ดีการได้เจอคนดีๆหรือการได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นค่ะ แนวทางจากหมอช้าง หมอช้างแนะนำว่าชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากการเดินทางหรือจากคนไกลหากมีการเดินทางไปต่างถิ่นหรือต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภกลับมานอกจากนี้หมอช้างยังแนะนำให้ทำบุญทำทานเกี่ยวกับการบริจาคเงินให้โรงพยาบาลหรือมูลนิธิช่วยเหลือผู้ยากไร้เพื่อเสริมดวงด้านโชคลาภให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะแต่ก็ควรเสี่ยงโชคอย่างพอประมาณไม่ควรทุ่มเงินไปกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปนะคะ แนวทางจากหมอลักษณ์ หมอลักษณ์แนะนำว่าชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากการทำบุญหรือการช่วยเหลือผู้อื่นหากคุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภตอบแทนกลับมานอกจากนี้หมอลักษณ์ยังแนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิและทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอเพื่อเสริมดวงด้านโชคลาภให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะควรใช้ความระมัดระวังในการเสี่ยงโชคและไม่ควรคาดหวังกับโชคลาภมากเกินไปค่ะ สรุปด้านโชคลาภโดยรวมแล้วชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภแต่ก็ควรเสี่ยงโชคอย่างมีสติและไม่ควรทุ่มเงินไปกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปควรเน้นการทำบุญทำทานและช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อเสริมดวงด้านโชคลาภให้ดียิ่งขึ้นค่ะ 4. ด้านความรัก ตามหลักโหราศาสตร์ไทย สำหรับคนโสดชาวราศีมีนคนโสดในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนถูกใจมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆคนที่คุณจะพบเจออาจเป็นคนที่มีอายุมากกว่าหรือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงค่ะควรเปิดใจให้กว้างและพร้อมที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนอกจากนี้คุณอาจจะได้พบรักจากการเดินทางหรือจากกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและการสร้างสรรค์ค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีมีนคนมีคู่ในปีนี้ความรักจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากขึ้นจะมีการใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นและมีการวางแผนสำหรับอนาคตร่วมกันหากมีปัญหาหรือความขัดแย้งควรใช้ความอดทนและความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาควรหมั่นเติมความรักและความหวานให้กันอยู่เสมอเพื่อให้ความรักยืนยาวค่ะ แนวทางจากหมอช้าง หมอช้างแนะนำว่าชาวราศีมีนคนโสดควรออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆให้มากขึ้นมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่ในงานสังคมหรือในกิจกรรมที่สนใจหากมีใครเข้ามาทำความรู้จักควรเปิดใจให้โอกาสและเรียนรู้ซึ่งกันและกันสำหรับคนมีคู่หมอช้างแนะนำให้หมั่นเติมความรักให้กันอยู่เสมอควรหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันหรือทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและควรระมัดระวังเรื่องมือที่สามหรือความไม่เข้าใจกันควรเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ แนวทางจากหมอลักษณ์ หมอลักษณ์แนะนำว่าชาวราศีมีนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนต่างถิ่นหรือคนต่างชาติคนที่คุณจะพบเจออาจเป็นคนที่มีบุคลิกโดดเด่นมีเสน่ห์และมีความคิดสร้างสรรค์สำหรับคนมีคู่หมอลักษณ์แนะนำให้ใช้ความอดทนและความเข้าใจในการดูแลความสัมพันธ์ควรเรียนรู้ที่จะให้อภัยและประคับประคองความรักให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นอกจากนี้หมอลักษณ์ยังแนะนำให้ทำบุญทำทานร่วมกันกับคนรักเพื่อเสริมดวงความรักให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สรุปด้านความรักโดยรวมแล้วความรักของชาวราศีมีนในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนโสดมีโอกาสพบรักคนมีคู่ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นควรเปิดใจให้กว้างและหมั่นเติมความรักให้กันอยู่เสมอค่ะ 5. ด้านการทำธุรกิจ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ชาวราศีมีนในปีนี้มีเกณฑ์ที่การทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะขยายกิจการหรือเปิดสาขาใหม่ๆคุณจะได้รับความช่วยเหลือและสนับสนุนจากหุ้นส่วนหรือผู้ร่วมลงทุนควรใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่มีอยู่ให้เต็มที่ในการบริหารจัดการธุรกิจแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการลงทุนที่เกินกำลังของตัวเองควรมีการวางแผนธุรกิจอย่างรอบคอบและศึกษาข้อมูลคู่แข่งให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนอกจากนี้ควรสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและคู่ค้าเพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ แนวทางจากหมอช้าง หมอช้างแนะนำว่าชาวราศีมีนควรเน้นเรื่องการสร้างความแตกต่างและความโดดเด่นให้กับธุรกิจของคุณควรหาสินค้าหรือบริการที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพื่อดึงดูดลูกค้านอกจากนี้หมอช้างยังแนะนำให้ใช้เทคโนโลยีและช่องทางออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ในการทำการตลาดและการประชาสัมพันธ์ธุรกิจหากมีปัญหาหรืออุปสรรคในการทำธุรกิจควรปรึกษาผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสมค่ะ แนวทางจากหมอลักษณ์ หมอลักษณ์แนะนำว่าชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการการศึกษาหรือการท่องเที่ยวหากมีความคิดที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ควรเน้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความถนัดและความสนใจของคุณเพื่อให้คุณสามารถทำธุรกิจได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จนอกจากนี้หมอลักษณ์ยังแนะนำให้ทำบุญทำทานเกี่ยวกับการบริจาคเงินให้วัดหรือการสนับสนุนงานด้านการศึกษาเพื่อเสริมดวงด้านการทำธุรกิจให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สรุปด้านการทำธุรกิจโดยรวมแล้วการทำธุรกิจของชาวราศีมีนในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ก็ควรวางแผนอย่างรอบคอบสร้างความแตกต่างและใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ค่ะ 6. ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ชาวราศีมีนในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆแต่การจะถูกหวยรวยเงินล้านนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากและไม่สามารถพึ่งพาดวงเพียงอย่างเดียวได้โชคลาภประเภทนี้มาเกิดจากกรรมดีที่เคยสร้างไว้หรือเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะหากคุณมีความคิดที่จะเสี่ยงโชคควรเสี่ยงอย่างมีสติและไม่ควรทุ่มเงินไปกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปควรคิดว่าเป็นการซื้อความหวังเล็กๆน้อยๆมากกว่าที่จะคาดหวังว่าจะร่ำรวยจากทางนี้ค่ะ แนวทางจากหมอช้าง หมอช้างแนะนำว่าชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากเลขมงคลหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเช่นวันเกิดเลขทะเบียนรถหรือเลขที่บ้านหากคุณต้องการเสี่ยงโชคควรเลือกเลขเหล่านี้มาลองเสี่ยงดูแต่ก็ควรเสี่ยงอย่างพอประมาณไม่ควรทุ่มเงินไปกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปและควรพิจารณาจากกำลังเงินของตัวเองเป็นหลักค่ะ แนวทางจากหมอลักษณ์ หมอลักษณ์แนะนำว่าชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากการทำบุญหรือการช่วยเหลือผู้อื่นหากคุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภตอบแทนกลับมาไม่ว่าจะในรูปแบบของเงินทองหรือโอกาสที่ดีในชีวิตนอกจากนี้หมอลักษณ์ยังแนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิและทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอเพื่อเสริมดวงด้านโชคลาภให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สรุปด้านถูกหวยรวยเงินล้านโดยรวมแล้วการถูกหวยรวยเงินล้านไม่ใช่เรื่องที่สามารถคาดหวังได้ง่ายๆควรเสี่ยงโชคอย่างมีสติและไม่ควรทุ่มเงินไปกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปควรเน้นการทำบุญทำทานและช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อเสริมบุญบารมีและอาจนำมาซึ่งโชคลาภในรูปแบบอื่นค่ะ 7. ด้านชีวิต ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ชาวราศีมีนในปีนี้ชีวิตโดยรวมจะมีความสุขความสงบและความร่มเย็นคุณจะรู้สึกสบายใจและผ่อนคลายมากขึ้นจากปีที่ผ่านมาจะมีเวลาได้พักผ่อนและทำกิจกรรมที่ชอบมากขึ้นจะได้ใช้เวลากับครอบครัวและคนที่คุณรักมากขึ้นคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใหม่ๆควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตัวเองและเรียนรู้สิ่ง ใหม่ๆเพื่อให้ชีวิตของคุณมีความสุขและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ แนวทางจากหมอช้าง หมอช้างแนะนำว่าชาวราศีมีนควรให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและสุขภาพใจควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอหากมีความเครียดหรือความกังวลใจควรหาทางผ่อนคลายเช่นการทำสมาธิการฟังเพลงหรือการปรึกษาเพื่อนสนิทนอกจากนี้หมอช้างยังแนะนำให้ท่องเที่ยวพักผ่อนเพื่อชาร์จพลังให้ชีวิตของคุณค่ะ แนวทางจากหมอลักษณ์ หมอลักษณ์แนะนำว่าชาวราศีมีนควรใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทควรระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆควรดูแลตัวเองให้ดีและไปพบแพทย์เมื่อมีอาการผิดปกตินอกจากนี้หมอลักษณ์ยังแนะนำให้ทำบุญทำทานเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตหรือการช่วยเหลือผู้ป่วยเพื่อเสริมดวงด้านสุขภาพและทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ สรุปด้านชีวิตโดยรวมแล้วชีวิตของชาวราศีมีนในปีนี้จะมีความสุขสงบและร่มเย็นควรดูแลสุขภาพกายและใจให้ดีพัฒนาตัวเองและใช้เวลากับคนที่คุณรักให้มากขึ้นค่ะ 8. ด้านเสี่ยงโชคชะตา ตามหลักโหราศาสตร์ไทย คำว่าเสี่ยงโชคชะตาในที่นี้อาจหมายถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตที่มีผลต่ออนาคตหรือการเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนชาวราศีมีนในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักควรใช้สติปัญญาและความรอบคอบในการตัดสินใจทุกครั้งไม่ควรใจร้อนหรือตัดสินใจด้วยอารมณ์นอกจากนี้คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดควรเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้คุณสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ แนวทางจากหมอช้าง หมอช้างแนะนำว่าชาวราศีมีนควรใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในปีนี้ควรปรึกษาผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์เพื่อขอคำแนะนำและควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจทุกครั้งหากมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตควรพิจารณาถึงผลดีผลเสียที่จะตามมาอย่างถี่ถ้วนและควรเตรียมแผนสำรองไว้เสมอค่ะ แนวทางจากหมอลักษณ์ หมอลักษณ์แนะนำว่าชาวราศีมีนควรทำบุญทำทานเกี่ยวกับการบริจาคเงินให้วัดหรือการสร้างบุญกุศลต่างๆเพื่อเสริมบุญบารมีและลดเคราะห์กรรมนอกจากนี้หมอลักษณ์ยังแนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้จิตใจสงบมีสติและสามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ สรุปด้านเสี่ยงโชคชะตาโดยรวมแล้วชาวราศีมีนจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญและความเปลี่ยนแปลงควรใช้สติปัญญาความรอบคอบและทำบุญทำทานเพื่อเสริมบุญบารมีและผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ชาวราศีมีนที่รักทั้งหลาย ท้ายที่สุดของการทำนายวันนี้ดิฉันอยากจะฝากคำอวยพรและกำลังใจดีๆไว้ให้กับทุกท่านค่ะราศีมีนเป็นราศีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีเมตตามีความอ่อนโยนในจิตใจเสมอเหมือนสายน้ำที่ไหลเอื่อยอย่างนุ่มนวลแต่ภายในกลับซ่อนพลังอันยิ่งใหญ่เปรียบเหมือนแม่น้ำที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางของแผ่นดินได้ความอ่อนโยนของชาวราศีมีนคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนรอบข้างรักและโอบอุ้มเสมอ ดิฉันขออำนวยพรให้พลังแห่งสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ในดวงชะตาของคุณได้หล่อเลี้ยงชีวิตให้เต็มไปด้วยความชุ่มชื่นและความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะในเรื่องการเงินการงานความรักหรือสุขภาพขอให้คุณได้พบแต่ความก้าวหน้าความสำเร็จและความสุขที่มั่นคงหากมีอุปสรรคใดๆผ่านเข้ามาก็ขอให้คุณผ่านไปได้ด้วยใจที่เข้มแข็งและความเมตตาที่คุณมีเป็นทุนเดิม ขอให้ทุกลมหายใจของชาวราศีมีนเต็มไปด้วยความหวังใหม่ๆขอให้ทุกเช้าที่คุณลืมตาตื่นได้เจอกับข่าวดีที่รออยู่และทุกค่ำคืนก่อนนอนขอให้ความสงบสุขห้อมล้อมหัวใจของคุณอย่างไม่ขาดสาย ดิฉันอยากบอกชาวราศีมีนว่าคุณเป็นคนที่ฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเสมอแม้ในวันที่คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเล็กน้อยไม่มีค่าหรือไร้พลังแต่แท้จริงแล้วเบื้องบนไม่เคยทอดทิ้งคุณเลยชีวิตของคุณยังคงเดินอยู่บนเส้นทางบุญเก่าที่ได้สร้างมาและกำลังจะได้รับผลบุญใหญ่เข้ามาหล่อเลี้ยงชะตาขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังแห่งตนเองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแล ชาวราศีมีนเป็นผู้ที่มีสัญชาตญาณสูงมักจะสัมผัสได้ถึงเรื่องที่คนอื่นไม่เห็นมักจะรู้สึกก่อนเหตุการณ์จริงเสมอสิ่งนี้คือพรสวรรค์ที่ฟ้าได้ประทานให้คุณใช้มันให้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจไม่ว่าจะในเรื่องงานเรื่องเงินหรือความรักเชื่อมั่นในความรู้สึกแรกของหัวใจแล้วคุณจะก้าวไปถูกทาง ดิฉันขออวยพรให้ความรักของคุณทั้งคู่ครองและคนโสดได้เติมเต็มและสดใสดั่งดอกไม้ที่เบ่งบานในยามเช้าขอให้คู่ครองมีความเข้าใจและซื่อสัตย์ต่อกันหากมีรอยร้าวอยู่ก็ขอให้รอยร้าวนั้นสมานกลับเป็นความรักที่เหนียวแน่นกว่าเดิม ส่วนคนโสดขอให้ได้พบเจอคนที่ใช่คนที่รักจริงไม่ทอดทิ้งและเป็นกำลังใจเคียงข้างในทุกช่วงเวลาของชีวิต ในด้านการงานขอให้ชาวราศีมีนทุกคนได้เจอกับโอกาสที่ดีเจอเจ้านายที่รักเจอเพื่อนร่วมงานที่จริงใจและได้รับความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องหากคุณกำลังทำธุรกิจขอให้กิจการรุ่งเรืองขายดีเป็นเทน้ำเทท่าหากคุณเป็นพนักงานขอให้ตำแหน่งและรายได้เติบโตและหากคุณกำลังหางานใหม่ขอให้ได้งานที่เหมาะสมกับคุณค่าและความสามารถที่คุณมี เรื่องการเงินขอให้กระเป๋าของชาวราศีมีนไม่เคยว่างเปล่าขอให้ทุกการใช้จ่ายนำมาซึ่งความสุขและความมั่นคงขอให้มีเงินเข้ามาจากหลายทางไม่ว่าจะเป็นงานประจำธุรกิจส่วนตัวหรือแม้กระทั่งโชคลาภที่ฟ้าประทานมาแบบไม่คาดคิดขอให้คุณเก็บเงินได้ลงทุนแล้วได้ผลดีและสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวและอนาคต ด้านสุขภาพขอให้ร่างกายของคุณแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหากใครที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายไวๆหากใครที่เหนื่อยล้ากับการใช้ชีวิตก็ขอให้เจอแสงสว่างแห่งพลังใจใหม่ๆและกลับมามีแรงก้าวต่อไป ในด้านโชคลาภขอให้ชาวราศีมีนทุกคนได้พบกับลาภลอยลาภผลที่ไม่คาดฝันไม่ว่าจะจากการเสี่ยงโชคการลงทุนหรือโอกาสที่เข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวขอให้เลขมงคลและบุญเก่าหนุนดวงทำให้คุณได้จับเงินก้อนได้มีข่าวดีด้านการเงิน ท้ายที่สุดนี้ดิฉันอยากฝากพลังแห่งคำอวยพรตรงนี้ไปถึงหัวใจของทุกท่าน ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนมีแต่ความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุณนับถือคุ้มครองและเปิดเส้นทางชีวิตของคุณให้เจริญรุ่งเรืองอย่าได้ตกต่ำอย่าได้ทุกข์นานหากต้องเสียน้ำตาก็ขอให้เสียน้ำตาเพียงไม่นานแล้วฟ้าจะประทานรอยยิ้มใหม่ที่สดใสกว่าเดิม โปรดอย่าลืมว่าคุณคือคนที่มีคุณค่ามีพลังมีบุญและมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่รออยู่เสมอเดินไปข้างหน้าด้วยศรัทธาและหัวใจที่กล้าหาญฟ้าจะนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จที่คู่ควร หากชาวราศีมีนท่านใดกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ดิฉันขอเชิญชวนให้คุณตั้งใจรับพรนี้เข้ามาในหัวใจขอให้พรนี้กลายเป็นพลังงานบวกที่ช่วยผลักดันให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สุดท้ายนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคำทำนายดีๆและคำอวยพรจากช่องของเราและหากใครอยากส่งกำลังใจเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks มาได้เลยนะคะทุกกำลังใจของคุณคือแรงผลักดันที่ทำให้เราสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไปไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยความราบรื่นการงานเจริญก้าวหน้าผู้ใหญ่เมตตาเพื่อนร่วมงานรักใคร่การเงินมั่งคั่งมีใช้ไม่ขาดมือเก็บเงินได้ลงทุนแล้วงอกเงยและมีโชคลาภลอยเข้ามาเสริมให้หัวใจยิ้มได้อยู่เสมอ ขอให้ความรักของคุณหวานชื่นคนโสดได้พบคนที่ใช่คนมีคู่ยิ่งแนบแน่นมั่นคงครอบครัวอบอุ่นมีแต่ความเข้าใจและความสุขใจทุกวันสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ชาวราศีมีนทุกคน ร่ำรวยมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงความรักสมหวังครอบครัวอบอุ่นและเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขตลอดไปค่ะ